เรียนเชิญค่ะ
ครับผม ทุกคน พร้อมไหมอีก2วัน ไหนขอเสียงคนพร้อม VR EP 14หน่อย
ตื่นเต้นนะครับผมตอนนี้ก็ยังตื่นเต้นอยู่ครับผมก็อย่างที่บอกนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆผมที่มาในวันนี้นะครับผมก็ไว้เจอกันงานหน้านะครับ
ครับผมขอฝาก VR คือเรารักกันด้วยนะครับสำหรับคนที่เดินผ่านหรือว่าอาจจะเพิ่งเคยเจอกันนะครับผม
ใช่ค่ะเป็น
ขอฝากซีรีส์เรื่อง VR คือเรารักกันนะครับผมออนทุกวันพุธนะครับทางช่อง GMM 25 นะครับเวลา 2 ทุ่มครึ่งแล้วก็
ครับผม
สามารถดูออนไลน์ได้ทาง iQIYI นะครับผม
ใช่ครับเวลาสามทุ่มครึ่ง
ค่ะตอนนี้เป็นซีรีส์ที่แบบทุกคนติดตามกันมากจริงไหมคะ
ครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับเพราะว่าเดือนนี้เดือนหน้ามีอะไรให้เซอร์ไพรส์มากันเรื่อยๆนะครับผมสำหรับเราสองคน
ใช่ครับ ใช่ครับผมไว้รอติดตามกันนะครับ
ค่ะตอนนี้รอติดตามกันเลยสำหรับวันพุธที่จะมาถึงนี้อีกแค่ 2 วันเองนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณคุณปอแล้วก็คุณภูวินด้วยค่ะลำดับต่อไปนะคะ ขอเรียนเชิญค่ะ คุณชวนากร